สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พามา ลงเบ็ดโฟมนะครับ นี่เตรียมเบ็ดโฟมมาประมาณ 50 อัน ก็จะเป็นเหยื่อปลาหมึกแห้ง สลับกับเหยื่อใส้เดือนนะครับ หมายก็เป็นคลองข้างถนน อาจจะมีเสียงรถวิ่งเสียงดังแทรกเข้ามาหน่อยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะ มัดให้ดูสัก 2-3 อัน แล้วก็จะตัดมาเก็บตอนเย็นเลยนะครับ สักประมาณ 5 โมงเย็นค่อยมาดูกันนะครับ นี่ครับปลาหมึกแห้งผมเตรียมเกี่ยวมาจากบ้านแล้วนะครับ เรียบร้อย1อัน ลองดูครับหมายข้างถนน ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับ ลองดูลองดู สองอัน โอเคครับ ผมใส่ให้ดู3อัน เดี๋ยวมาเจอกันอีกที ตอน 5 โมงเย็นนะครับแดดแรงๆอย่างนี้ นะครับท่านผู้ชม เรามาใส่เบ็ดโฟมกันไว้ เมื่อประมาณ 10 โมงเช้า เมื่อเช้านี้ อันนี้ก็ประมาณ 5 โมงเย็นกว่าๆแล้วนะครับเรามาดูกันว่าจะได้ปลาอะไรมั่ง ขออนุญาตเปลี่ยนหมวกนะครับ ยุงมันกัดหูหมวกใบนี้มันคุมหูดีหน่อยยุงไม่กัดหู ก็จะมีเสียงรถดังหน่อยนะครับหมายข้างถนนเรามาลุ้นด้วยกันเลยครับ สายตึงครับ ลูกปลาอะไรจะอยู่หรือเปล่า ลุ้นไปพร้อมๆกันครับ ท่านผู้ชม <laughs> ปลาดุกครับ ตาย นี่ครับปลาดุก ตายครับ ตายสวยด้วย ใช้ได้อยู่ครับ เชือกตึงครับ โอ้ ผมต้องมุดเข้าไป โอ้ลากไปไหนไม่รู้เนี่ย ลุ้นด้วยกันครับ อยู่เปล่าไม่รู้เนี่ย เฮ้ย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 ปลาดุกอีกแล้วปิง ตายวะเพิ่งตาย เพิ่งตาย นี่ตัวยังอ่อนอยู่เลย ปลาดุกเยอะมากตายเพิ่งตายเมื่อกี้เอง สองหน่วย เฮ้ย ปลา ปลาดุกครับ นี่เห็นตัวเลย มันไว้มันไว้ โอ้ เจอดงปลาดุกอีกแล้วท่านผู้ชม ไปไหนแล้ว มันไว้ ไปไหนแล้วนะอยู่เปล่านะ เฮ้ย โอ้วะ โอ้ตัวเหลืองอลามเลย ตัวนี้ เอา เฮ้ยกินดีว่ะ นึกว่าไม่มีตัว กลับกลายเป็นกินดี นี่ท่านผู้ชม ไข่สวยด้วย เรามาลุ้นด้วยกันอันนี้นะครับ นี่ ดึงทุ่นผมจมลงไปเลย นี่ ดึงทุ่นจมเลยปลาอะไรไม่รู้ ลุ้นด้วยกันครับ ใหญ่นะครับตัวนี้ถ้าไม่ใช่ปลาไหล ก็เป็นปลาที่ใหญ่เลยแหละ ลุ้นด้วยกันครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะถ่ายให้ดูเฉพาะที่น่าลุ้นหรือที่ได้ปลานะครับท่านผู้ชม ติดตามด้วยกันครับ โอ้ สายตึงมากเลยครับ ไม่รู้ปลาอะไร ผมเดาว่าปลาไหลนะ เออ จริงๆด้วย นี่ท่านผู้ชม ปลาไหลใหญ่ครับ <laughs> เหยื่อปลาหมึกแห้งผมทำงานแล้ว เหยื่อปลาหมึกแห้งเบ็ดโฟมผมทำงานแล้วครับ ปลาไหลใหญ่ นี่ กินมิดเลยนะครับ ใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่ เรียบร้อย ปลาไหลใหญ่อีกหนึ่งแต้ม เห็นตัวเลย เห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นตัวเลย เดี๋ยวผมดึงขึ้นมาให้ดู ปลาดุกเป็นครับตัวนี้ นี่ เห็นตัวเลยครับ เออ ตัวเหลืองอร่ามเลยตัวนี้ สายสวยด้วยครับ เดี๋ยวผมเอาปลาขึ้นก่อนนะครับ เอา ไง โอ้ ครับท่านผู้ชม ตัวเหลืองเลยตัวนี้ ปิ้งอร่อยเลยเนี่ย สีแบบนี้ ปิ้งน้ำมันหยดติ๋งๆเลยครับ แบบนี้ เรียบร้อย นี่ สายตึงๆนะครับ ไม่รู้อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมๆกันครับ ลุ้นไปพร้อมๆกัน โอ้โห เบาว่ะ ไม่อยู่ ไม่อยู่ <laughs> นี่ ดูอันนี้นะครับ สายตึง โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวลุ้นไปด้วยกัน ไม่รู้อยู่หรือเปล่า นี่สายมันตึงๆอยู่นะครับ เดี๋ยว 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 มาทางนี้ จะมีเสียงรถแทรกเข้ามาบ่อยๆนะครับ ข้างถนน นี่ปลาอะไร ขึ้นแล้ว ปลาอะไรวะ ไอ้ไหลอีกแล้ว <laughs> ปลาไหลอีกแล้ว นี่ อีกหนึ่งตัว ตัวนี้ตัวเล็กกว่าตัวแรกนะครับ <laughs> นี่เบ็ดโผล่ตรงนี้เลยนี่ กินแน่นมาก เอ้ากี่ตัวแล้วไม่รู้นะครับ ท่านผู้ชมนับเอาเองผมลืม หลายตัวแล้วจำไม่ได้ครับ เดี๋ยวค่อยไปสรุปกันตอนเก็บเสร็จก็แล้วกันครับว่าได้กี่ตัว สะดุด
ใส่ไฟ
ไปอันนี้สายตึงๆอีกแล้วนะครับ ลุ้นไปด้วยกันครับ ปลาอะไร โอ้ ปลาอะไรนะครับ อยู่เปล่า ลุ้นครับลุ้น โอ้โหช่อนครับตาย <laughs> ช่อนตายครับตัวนี้ เดี๋ยว กินมิดเลย ต้องมิดไหม ตัดเลยครับ กินมิดเลย ปลาช่อนสายกำลังห้าวครับ อันนี้เราสายตึงอีกแล้วนะครับ ลุ้นไปด้วยกัน ปลาอะไร โอ้โหน่าจะปลาไหลครับกินอย่างนี้ เดี๋ยว กินดุมากครับตัวนี้ ไหน ยังไม่เจอตัว หาลงรูเลยหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เนาะเจอตัวแล้ว ปลาไหล นี่ <laughs> ได้ปลาไหลอีกตัวแล้วครับ ไหลเท่าตัวเมื่อกี้เลย อ้าว ลงไป สามตัวแล้วเนาะปลาไหลเรา อึ๊บ หลัง หลังนะ ไม่อยู่ครับ เหลือหลายตัวแล้วเนี่ย ยังไม่หมด ติดตามกันต่อครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเก็บในนี้กันต่อ ยังไม่หมดครับ นี่ ปลาไหล ปลาช่อน ปลาดุกมาครบเลย ไปครับ